อาชีพเนี้ย บางทีเนี่ยไปฟังจากคนอื่น ที่ไม่ได้สำเร็จแล้วก็ มองอาชีพลบ จริงๆเนี่ยโอกาสเนี่ย มันอยู่ในอาชีพนี้เยอะมากนะครับ การเติบโตนะครับ ทุก ปีนะครับ ทุกปี หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งตลอดนะครับ ว่า อาชีพเนี่ยมาแรงและก็แรงอย่างเงี้ยทุกปีเพราะว่ามันมีคนเกิดแก่เจ็บตายทุกปี นะครับแล้วมันก็ขายได้ทุกปีขายดีทุกปีจริงๆนะครับ ดีไม่ดีนะครับ ผมเข้ามาคนแรกนะครับเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับคร่าวๆนะครับ ผมเข้ามาคนแรกนะครับ ผมมีพี่น้อง4คนนะครับมีน้องน้องอีก3คนนะครับ ผมเข้ามาคนแรกแล้วก็ทำไปได้ประมาณเดือน2เดือนประมาณเดือนเดียวมั้ง น้องคนที่2ก็ตามเข้ามานะครับ แล้วก็คนที่3แล้วก็คนที่4มากันหมดทั้งพี่น้องครับ ดีไม่ดีฮะลองคิดเอาเองแล้วกันนะครับผมไปบีบคอเขาให้มาทำได้ไหมเขาก็ทำงานประจำอยู่ของเขานะครับ น้องคนที่2จบปริญญาตรีคนที่3จบปริญญาโทนิด้าด้วยนะครับ คนที่4จบตรีนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า มันเป็นโอกาสนะครับว่า คือ อยากให้ล้างสมองใหม่ว่ายุคนี้มันไม่ใช่ว่า อย่าไปฟังคนที่ไม่สำเร็จหรือคนที่ออกไปแล้วคืออยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาในอาชีพนี้นะเข้ามาเยอะ แต่ออกไปก็เยอะ ส่วนมากไปเจอคนประเภทไหนครับ ส่วนมากที่พวกคุณเจอกันนะก็ไปเจอคนที่ไม่สำเร็จเขาก็พูดในเรื่องที่ ขายไม่ได้ขายไม่ดีขาย เละไปหมดนะครับ ผมอยากจะมาให้โอกาสว่ามาบอกว่าเฮ้ย เห็นคนตกงานบ่นกันโควิดอะไรโอ้ นะครับคือมันมี งานเยอะนะครับ แต่ปิดใจกันแต่ มันต้องล้างสมองกันใหม่ว่า มันมีเนี่ย มีโอกาสยังเยอะนะครับ แล้ว มีผู้นำ มีผู้นำในการทำแล้วมีสูตรให้ แค่เชื่อแค่ทำตามนะครับทำทางคือตอนนี้นะครับ เชื่อไหมผมไม่ได้ออกจากบ้านนะไม่ได้ไป ที่ทำงานเนี่ย หลายเดือนเป็นนานแล้วนะครับ ผมทำทางที่บ้านผมใช้ออนไลน์ทำนะครับ ผมใช้เทคโนโลยีนะครับทำ ใช้เทคโนโลยีในการออก ให้มันออกไปหาเงินให้ออกไปทำงานนะครับผมไม่ได้ใช้แรงออกไปทำงานนะครับผมใช้เทคโนโลยีใช้สมองใช้ความคิดนะครับในการ วางระบบในการทำในการ หาเงินนะครับ เนี่ย ผมอยากจะบอกเทคนิคนะครับว่าถ้าให้เราเวลาเราเลือกอาชีพนะครับ เรานะครับ ลองเลือกออกมาสักสามอาชีพนะลองเขียนออกมาดูนะครับว่า เฮ้ยอาชีพไหนวะที่มัน รายได้ดีอะไรไงนะครับแล้วก็ ให้คุณเนี่ยวิเคราะห์ ด้วยตัวเองนะครับ หาข้อมูลวิเคราะห์ด้วยตัวเอง อย่าไปฟังใครนะครับ แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ดูว่า มีคนสำเร็จในอาชีพนั้นไหมสำเร็จเป็นยังไงนะครับ แล้วคุณก็ เลือก นี่ผมยกตัวอย่างไม่ต้องเลือกผมก็ได้นะสมมุติว่า นะไปดูของคนอื่นด้วย ไปดูของคนอื่นด้วยนะครับว่าคุณเนี่ย เคมีตรงกับเขาไหมว่าชอบไหมหรือว่าอะไรไหมถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยเข้ามามันไม่สำเร็จนะครับแต่ถ้าเคมีตรงกันเนี่ยมาค่อยเข้ามา คุณไปเลือกดูก่อนนะครับว่าเอ้ย อันไหนที่มัน ชอบอ่ะแล้วมันจะไปได้นะครับผมบอกเทคนิคอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไรผมเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคย ประวัติผมเคยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเป็นช่างถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วช่วงนั้นอ่ะมันมีคนมาชวนผมทำ MLM เกี่ยวกับ โสมเกาหลีตังกุยจับนะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเหตุการณ์มันอย่างนี้คือ ผมเข้าไปโดยที่ผมอ่ะ ไม่ได้เลือก ว่าจะเข้าไปอยู่ กับคนไหนทีมไหนอะไรยังไงคือเราไม่ได้ศึกษานะ แต่พอเวลาเราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ย มันมี คนที่เก่งกว่าใช่ป่ะแล้วเราก็ ไปโฟกัสคนที่เก่งกว่าแล้วมันก็เลยไม่ชอบ คนที่ชักชวนเรานะครับ เราเลยไปไม่ได้ ไกลแล้ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาประสบการณ์ครั้งที่สองนี้ ผมนะครับผมเลือกเข้ามา อาชีพนี้เอง โดยที่ไม่มีใครชวนนะครับ เทคนิคก็คือเราก็ค้นหานะครับว่าเราอ่ะ ชอบคนไหนอะไรยังไงดูคนไหนเอ้ยที่มันเก่งๆที่มันพอที่คลิกกับเราว่า ฟังแล้วก็คลิกกับเราว่า ว่าทำให้เราเนี่ยไปสำเร็จได้เราเป็นคนเลือกเนี่ย แล้วเราก็จะเข้ามาเองแล้วเราจะไปได้ใน ไปได้ดีอะครับไปได้ดีขึ้นไปได้ดีไปได้เร็วเลยถ้าเกิดเราเป็นคนเลือกเองผมฝากให้ ไปเลือกกันนะครับว่า เทคนิคอยากมีเงินอยากรวยคุณไปก็ไปมองหาคนรวยนะครับแล้วก็ ไปศึกษาเขาว่าเป็นไง จูนเข้ากันได้ไหมติดกันไหม ถ้าติดกันอ่ะมันจะไปไวเลยแต่ถ้าคุณไปเข้าไปกับ สมมุติว่าคุณมาเข้า กับผมอ่ะสมมุตินะว่ามาเข้ากับผมแล้วอาจจะไม่ชอบผมเล็กๆแบบว่าอาจจะแม่ง ไม่ชอบหรือแม่ง ดูไงไม่รู้ แค่เล็กน้อยแค่นี้นะครับ มันจะเป็นผลเสียกับตัวเราเองกับตัวที่คนเข้ามากับคุณนะครับเพราะว่าถ้าเกิด แค่เล็กน้อยแค่นี้มัน จะบั่นทอนจิตใจทำให้ อนาคตต่อไปมันก็ ไม่สำเร็จ ถ้าคุณมองลบอะนะแค่ลบนิดเดียวมันก็ ไม่สำเร็จแล้วนะ ผมอยากจะฝากทริคตรงนี้นะครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จไวคุณต้อง คิดบวกนะครับ มันมีคำของผมเคยโพสต์อะไรนะคำของนโปเลียนฮิล ถ้าคุณอะไร ถ้าอยากสำเร็จเนี่ย ถ้าคุณคิดลบอ่ะมันก็จะไม่นำความสำเร็จมาให้เลยนะครับแค่นั้นเอง ผมก็เลย คิดบวกผมมองบวกตลอดนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นโอ้ นะครับมันเลยทำให้เรามา เติบโตไวนะครับแล้วก็ ยั่งยืนก็คือมันมองบวกได้ตลอดทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเข้ามาร้ายดีเนี่ยมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะครับ มันมีทั้งสอง ก็เราก็เลือกมองเรื่องดีแค่นั้นเอง พอมองเรื่องดีปุ๊บ ความดีมันก็จะทำให้เราเนี่ย ไปได้ดีครับ แค่นี้เองนะครับ อาชีพก็เหมือนกันเราก็มองอาชีพดี แค่นั้นเองนะครับ ความรวยมันไม่ยากเลยนะครับ มันมีสูตรมันมีสูตรสำเร็จ มันมีสูตรผมก็ศึกษามาเยอะไอ้เรื่องพวกนี้ผมชอบศึกษาพวกนี้นะครับ มันก็เลยผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เป็น อีกไอเดียหนึ่งแล้วกันว่า ให้ได้ตื่นรู้กันหน่อยว่า อย่าไปหลงอย่าไปดูข่าวลบกันเยอะไอ้ข่าวที่เลือดออกไอ้ข่าวที่แบบ ไม่จรรโลงจิตใจนะครับอย่าไป สนใจมันคุณยิ่งสนใจนะยิ่ง ไปกันใหญ่เลยนะครับ ผมไม่ได้ดูข่าวผมไม่ดูทีวีมาหลายปีนะครับหนังสือพิมพ์อะไรไม่เคยดูเลย ไอในเฟซที่แบบมั่วๆซั่วๆอะไรไม่เคยดูเลยนะครับ นั่นแหละฮะอันเนี้ย มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ผมฝากเทคนิคนี้ไว้แล้วกันเนาะถ้าเกิด ใครคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรนะครับพูดคุยกันได้นะครับใต้คอมเมนต์ นะครับ ก็วันนี้ก็หลายชั่วโมงแล้ว <laughs> ก็ ตะกุกตะกักเมื่อต้นๆเชิญเข้ากล้องแล้วก็มัน ก็วันแรกเนาะ ไม่เคยก็ลองดูนะครับ ใครมีคำถามอะไรฝากไว้ได้นะครับโอเคเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับไว้ มีอะไรไอเดียดีๆเดี๋ยวมาคุยให้ฟัง อีกนะครับ ตอนแรกวันนี้จริงๆจะไปไลฟ์ในเพจนะแต่มันเพจมันมีปัญหาอะไรไม่รู้ผมเชิญเข้าไม่ได้นะครับ แต่ก็ ไม่มีอะไรขวางกั้นเราได้ถ้าเราอยากจะทำสักอย่างนะครับ ผมก็ทำได้ แค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมาก ที่เข้ามาฟังนะครับขอบคุณครับ ไปละ